คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับดิฉันยุวดีเมฆศิริวิทย์นะคะกับรายการ TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะรายการที่จะพาทุกๆท่านค่ะมาทำความรู้จักและคุ้นเคยกับบทบาทการทำงานของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะรายการของเราค่ะออกอากาศทุกๆวันจันทร์ค่ะเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวิทยุ Saranrom เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์นะคะช่องทางที่สองค่ะท่านสามารถรับชมรายการของเราได้ทาง Facebook ค่ะไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Facebook ของ TICA Cooperation หรือว่าจะเป็น Facebook ของ Saranrom Radio นะคะช่องทางที่สามค่ะท่านสามารถที่จะรับฟังค่ะได้ทางพอดแคสต์นะคะไม่ว่าจะเป็น Google Podcast Spotify Podcast หรือว่าจะเป็น Apple Podcast เพียงแค่ค้นหาสถานีชื่อว่า TICA พัฒนาทั่วโลกทุกๆท่านก็จะสามารถรับชมและรับฟังเราได้ทุกๆตอนรวมทั้งตอนที่เรากำลังออกอากาศในตอนนี้ด้วยนะคะค่ะวันนี้ค่ะ TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะเรายังอยู่ที่ราชจักรภูฏานค่ะเราได้ติดตามท่านรองวัฒนวิทย์ค่ะมาปฏิบัติราชการที่ราชจักรภูฏานสองภารกิจหลักนะคะภารกิจแรกก็อย่างที่ทราบไปแล้วว่าเรามีการปิดโครงการที่เกี่ยวกับเรื่องของโครงการโอกอบโมเดลสองค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเป็นภารกิจที่สองของท่านรองวัฒนวิทย์นะคะเป็นภารกิจที่เราในส่วนของ TICA เราค่ะได้เข้าไปร่วมในการเขาเรียกว่ามีการประชุมหารือกับทางด้านซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างโรงพยาบาลราชวิถีค่ะกับโรงพยาบาลในราชจักรภูฏานนะคะจะเป็นโรงพยาบาลอะไรยังไงนั้นนะคะเดี๋ยวเรามีการสัมภาษณ์ น้องผิงค่ะซึ่งน้องผิงนะคะก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของความร่วมมือด้านสาธารณสุขอะค่ะจะมาเล่าให้เราฟังอะค่ะว่าโรงพยาบาลที่เราเข้าไปทำงานความร่วมมือครั้งนี้เนี่ยเป็นโรงพยาบาลอะไรนะคะแล้วก็ทำไมท่านรองวัฒนวิทย์เนี่ยถึงจะต้องได้เข้ามาติดตามการทำงานของโครงการนี้ที่ราชจักรภูฏานค่ะค่ะขอเชิญติดตามรับชมได้เลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะยุกำลังอยู่กับสาวภูฏานค่ะ <laughs> แนะนำตัวเองนิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะผิงกสิตินาถกัวพานิชนะคะเจ้าหน้าที่โครงการค่ะกรมความร่วมมือระหว่างประเทศค่ะ
ค่ะ ค่ะนี่ก็แต่งชุดเป็นสาวภูฏานเนาะ
ค่ะ
น้องผิงก็เป็นหนึ่งในทีมงานของเราค่ะที่ร่วมเดินทางมาปฏิบัติงานในครั้งนี้นะคะค่ะในส่วนของน้องผิงนี้รับผิดชอบเกี่ยวกับอะไรอะคะ
ค่ะ รับผิดชอบเกี่ยวกับเอ่อ sector สาธารณสุขค่ะ
ค่ะแล้วก็วันนี้ที่ภูฏานเนี่ยเรามาปฏิบัติภารกิจอะไรร่วมกับท่านรองวัฒนวิทย์คะเล่าให้เราฟังนิดนึง
วัน ค่ะค่ะครั้งนี้นะคะคณะได้มาติดตามผลการดำเนินงานการสนับสนุนองค์ความรู้ด้านการปลูกถ่ายไตที่โรงพยาบาลจิกมี่ดอจีวังชุก National Referral Hospital กรุงทิมพูราชอาณาจักรภูฏานค่ะ ซึ่งเป็นผลสืบเนื่องจากการเดินทางปฏิบัติราชการของท่าน อุรีรัตน์เจริญโตอธิบดีกรมความร่วมมือระหว่างประเทศในระหว่างการส่งมอบและปิดโครงการพัฒนาศูนย์หูจมูกและคอในภูฏานที่โรงพยาบาลจิกมี่ดอจีวังชุก National Referral Health Hospital เมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ค่ะ ซึ่งฝ่ายภูฏานได้แจ้งความประสงค์ที่จะขอรับการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการปลูกถ่ายไตจากฝ่ายไทย ในโอกาสนี้ ท่านรองวัฒนวิทย์ โคชเสนี รองอธิบดีกรมความร่วมมือ จึงได้ติดตามผลในครั้งนี้นะคะ เพราะเนื่องจากเป็นการผ่าตัดไตครั้งแรกของฝ่ายภูฏานค่ะ
อืม
นอกจากนี้ยังเป็นการย้ำถึงความมุ่งมั่นและตั้งใจของไทยในการสนับสนุนการพัฒนาระบบบริการสาธารณสุขของภูฏาน และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวภูฏาน เพื่อให้สามารถพัฒนาและต่อยอดการจัดตั้งศูนย์บริการปลูกถ่ายไตและการจัดบริการทางการแพทย์ที่มีความยั่งยืนได้ด้วยตนเองค่ะ
ค่ะโอ้งั้นก็แสดงว่าที่โรงพยาบาลเนี่ยค่ะมีอยู่สองโครงการเนาะที่เป็นโครงการที่
ใช่ค่ะ
TICA เราได้มีความร่วมมือด้วย
ค่ะ
โครงการแรกก็คือที่น้องผิงได้บอกไว้ก็คือโครงการหู
ค่ะ พัฒนาหู คอ
หูจมูกคอ
จมูก หูจมูก คอในภูฏานใช่
ค่ะ ค่ะซึ่งโครงการนี้เราก็ได้มีการส่งเอ่อเรื่องในการส่งมอบอุปกรณ์อะไรต่างๆนานาไปแล้วนะคะส่วนโครงการที่สองเนี่ยที่เราเข้ามาทำปฏิบัติงานในครั้งนี้ก็คือเป็นเรื่องของการ
ค่ะ การสนับสนุน
ผูกเอ่อผูกผูกถ่ายไตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสนับสนุนองค์ความรู้ด้านการผูกถ่ายไตค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้คิดว่าทุกท่านก็คงสงสัยว่าเอ๊ะโครงการนี้มันมีที่มาที่ไปอย่างไรทำไมทางคุณหมอจากโรงพยาบาลราชวิถีอะค่ะถึงได้เข้ามาผ่าตัดไตที่เข้ามาช่วยในเรื่องของการผ่าตัดเปลี่ยนไต
ช่วยพัฒ ใช่ค่ะ
ที่ภูฏานนะคะเราลองไปติดตามรับชมการสัมภาษณ์ของคุณหมอ
วรพจน์ชุนหาคล้ายค่ะ
คุณหมอ ค่ะซึ่งคุณหมอได้เป็นหัวหน้าคณะที่นำทีมมาในการผ่าตัดในครั้งนี้ด้วยนะคะค่ะงั้นเชิญติดตามรับชมได้เลยค่ะ
ก็คือเริ่มเริ่มเลยนะฮะก็คือว่าเมื่อ หก ปีที่แล้วเนี่ย ทางภูฏานเองเนี่ยต้องการที่จะทำปลูกถ่ายไตนะครับแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งขณะนั้นตอนนั้นท่านยังไม่ได้เป็นนะครับคือท่านดรโลเท่เนี่ยท่านก็ได้นำทีมของทางภูฏานเนี่ยไปดูงานการปลูกถ่ายไตที่โรงพยาบาลราชวิถีเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์นะครับแล้วก็ตอนนั้นเราก็ได้พาท่านไปดูงานที่ศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ท่านก็ได้เชิญทีมของโรงพยาบาลราชวิถีเนี่ย มาประเมินศักยภาพแล้วก็ให้คำแนะนำในการเตรียมการนะฮะในการผ่าตัดปลูกถ่ายไตที่โรงพยาบาล JDWNH นี่นะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าติดภาวะโควิดนะฮะก็เลยเรื่องโครงการ ภูฏาน Thailand Project for Kidney Transplantation เนี่ยก็เลยก็เลยหยุดไปนะฮะแล้วก็ ภายในต้นปีนี้นะฮะเราก็ได้รับคำร้องขอนะจาก TICA นะครับมาทางโรงพยาบาลราชวิถีเนี่ยบอกว่าขอให้เราช่วยเซต ทีมนะฮะมาช่วยทางภูฏานเนี่ยเพื่อจะทำการผ่าตัดปลูกถ่ายไตนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็ มีการพูดคุยกันนะฮะโดยการทำ teleconference เมื่อเดือนเมษายนนะแล้วก็หลังจากนั้นก็อาจจะติดขัดเรื่องงบประมาณนะครับแล้วก็เรื่องเงียบไปช่วงหนึ่งแล้วก็มาเริ่มดำเนินการอีกครั้งเมื่อเดือนสิงหาคมนะเนื่องจากทางโรงพยาบาลทางภูฏานเนี่ย ได้รับ งบสนับสนุนจากองค์การอนามัยโลกนะคือ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยแล้วก็เราก็เริ่มเป็น teleconference กันแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เชิญทีมภูฏานเนี่ยนะฮะไปเยือนที่โรงพยาบาลราชวิถีเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์นะเพื่อ ไปเรียนรู้การทำปลูกถ่ายไตแล้วก็ดูการปฏิบัติงานจริงนะเราก็จัดเลคเชอร์การอบรมให้แล้วก็การมีการ discussion case นะเคสของเราเองที่โรงพยาบาลราชวิถีในการผ่าตัดปลูกถ่ายไตแล้วก็เคสของภูฏานสองรายที่ที่เขาเตรียมจะผ่าตัดปลูกถ่ายนะฮะซึ่งเราก็ได้ให้คำแนะนำในการเตรียมคนไข้อะไรต่างๆนะแล้วก็หลังจากนั้นนะเราก็เซตเคสผ่าตัดนะให้ทีมภูฏานเนี่ยเข้าไปดูแล้วก็เชิญศัลยแพทย์ของภูฏานรวมทั้ง scrub nurse นะเข้าไปช่วยเคสผ่าตัด แล้วก็หลังจากผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ให้เขาดูแลว่าเราดูแลคนไข้ยังไงก็พาไปดูที่ ไอ ซี ยู นะฮะแล้วก็ที่วอร์ด แล้วก็รวมทั้ง โอ พี ดี ที่เราให้บริการไข้ปลูกถ่ายไต แล้วก็หลังจากนั้นก็คือเราก็ นัดกับทีมภูฏานว่าหลังจากที่เขาเตรียมคนไข้พร้อมแล้วเนี่ยเราก็จะเดินทางมาช่วยกันผ่าตัดปลูกถ่ายไต ครั้งแรกนะ ที่ประเทศภูฏานก็คือในช่วงระหว่างวันที่สิบ สิบเจ็ด ถึงประมาณยี่ถึงประมาณวันที่สองตุลานะครับที่เราจะอยู่ที่นี่ แล้วก็เมื่อวานนะเราก็ได้ดำเนินการผ่าตัดปลูกถ่ายไต จาก พี่น้องนะให้ก็สำเร็จเป็นรายแรกนะฮะแล้วก็วันนี้นะฮะคือวันที่สิบ สิบเก้านะครับก็คือได้ผ่าตัดอีกครั้งเป็นรายที่สองนะก็สำเร็จเรียบร้อยดีแล้วก็วันนี้เองก็คือว่า ทาง TICA ได้มาเยี่ยมนะครับแล้วก็มีการเซ็น ความร่วมมือนะครับระหว่างโรงพยาบาลราชวิถีแล้วก็โรงพยาบาล เจ ดี ดับเบิลยู เอ็น อาร์ เอช นะครับในการให้ความร่วมมือกันเป็นเวลาสองปีซึ่งในความตั้งใจเราเราก็ต้องการที่จะให้ภูฏานเนี่ยสามารถทำการปลูกถ่ายไตด้วยตนเองได้เนื่องจากว่าโดยปกติเนี่ยที่โรงพยาบาลภูเอ่อที่ภูฏานเนี่ยคนไข้ที่เจ็บป่วยด้วยโรคไตวายเนี่ยซึ่งต้องส่งไปรับการผ่าตัดปลูกถ่ายไตเนี่ยเขาจะต้องส่งไปที่อินเดียซึ่งถ้าหากว่าเขาสามารถทำการผ่าตัดปลูกถ่ายไตได้ก็คือจะลดค่าใช้จ่ายนะฮะในการเดินทางไปอินเดียนะครับแล้วก็สามารถที่ดูแลในประเทศของตัวเองได้ซึ่งเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะสามารถช่วยภูฏานนะฮะให้ทำการปลูกถ่ายไตได้แล้วก็ดูแลผู้ป่วยของเขาเองได้อย่างยั่งยืนนะครับก็อันนี้เป็นความตั้งใจของเรานะครับ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้ทุกท่านก็คงจะทราบแล้วนะคะว่าที่มาที่ไปของการทำโครงการเกี่ยวกับเรื่องการผ่าตัดเปลี่ยนไตเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไร
ค่ะ
ดีใจมากเลยที่ได้ทราบว่าทางโรงพยาบาลราชวิถีค่ะได้เข้ามาร่วมในการแบ่งปันองค์ความรู้ร่วมกับทางภูฏานเนาะเพราะว่าอย่างอย่างน้อยเนี่ยสองรายที่ได้มีการผ่าตัดเนี่ยก็ประสบความสำเร็จอย่างดียิ่งเลยถ้าหากสมมติว่าไม่ได้มีการถ่ายทอดองค์ความรู้ในเรื่องพวกนี้เนี่ยโรงพยาบาลที่ทางคนไข้เนี่ยจะต้องไปผ่าตัดเปลี่ยนไตนี่ต้องไปเป็นที่ไหนนะคะ
ค่ะ ต้องไปที่อินเดียค่ะพี่ยุ
ไปที่อินเดีย
ค่ะ
แต่คราวนี้ณวันนี้คุณหมอที่ภูฏานเนี่ยก็สามารถที่จะดำเนินงานเกี่ยวกับเรื่องของการผ่าตัดได้แล้วนะคะอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็น
ใช่
หนึ่งภารกิจของท่านรองวัฒนวิทย์นะคะที่ได้มีการเดินทางมาเยือนที่ภูฏานนะคะ นอกจากที่จะได้มีการได้รับทราบถึงผลสำเร็จของการผ่าตัดเปลี่ยนไตแล้วเนี่ยก็ยังได้มาเข้าร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนามด้วยนะคะค่ะในการทำงานครั้งนี้ค่ะการที่ประเทศไทยเรานะคะได้มีการแบ่งปันองค์ความรู้ให้กับภูฏานเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการที่เชื่อมไทยสู่โลกเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยใช้ทางด้านสาธารณสุขเนี่ยค่ะเป็นตัวในการขับเคลื่อนในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับภูฏาน ในการที่เราเข้ามาแบ่งปันให้กับทางภูฏานในครั้งนี้ค่ะจะสามารถทำให้ภูฏานเนี่ยบรรลุ เอส ดี จี หรือว่าเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนในข้อไหนคะน้องน้องผิง
เอ่อ เอส ดี จี ข้อสามค่ะ Good Health and Well-being ค่ะพี่ปิว
ค่ะ ค่ะก็คือทำให้
เอ่อประชาชนค่ะเข้าถึงบริการทางสาธารณสุขค่ะ
ในเรื่องของสุขภาพด้วย ค่ะซึ่งในกรณีนี้ก็คือสามารถผ่าตัดเปลี่ยนไตที่ภูฏานได้แล้วนะคะค่ะอู้เราก็ได้รับทราบแล้วเนาะว่าในการทำงานในเรื่องของการเชื่อมไทยสู่โลกค่ะครั้งนี้เนี่ย
ใช่ ที่ภูฏานได้เลยค่ะ
TICA พัฒนาทั่วโลกก็นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องที่ คุณหมอจากโรงพยาบาลราชวิถีเนี่ยค่ะได้เดินทางมาแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กับที่ภูฏานนะคะวันนี้ต้องขอบคุณผิงมากๆเลยใส่ชุดสาวภูฏานแล้วก็แบบจำแทบไม่ได้เลยอ่ะโอ้โหค่ะเป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชมคะโอ้โหรับฟังแล้วก็รับชมในสิ่งที่ทางอาจารย์หรือว่าคุณหมอได้เล่าให้เราฟังเกี่ยวกับเรื่องของการผ่าตัดที่ผ่าตัดเปลี่ยนไตแล้วเนี่ยรู้สึกภาคภูมิใจค่ะที่คนไทยเราหรือว่าคุณหมอไทยเราค่ะได้มามีส่วนร่วมในการทำงานร่วมกับคุณหมอที่ราชจักรภูฏานนะคะอย่างน้อยค่ะในอนาคตข้างหน้าค่ะเมื่อทักษะในการผ่าตัดเนี่ยของทางคุณหมอที่ภูฏานมีทักษะในการผ่าตัดที่สูงขึ้นเนี่ยก็จะสามารถทำการเขาเรียกว่าปลูกถ่ายไตให้กับคนในภูฏานได้มากขึ้นนะคะในต่อไปอนาคตข้างหน้าเนี่ยก็จะได้ไม่ต้องไปผ่าตัดที่ประเทศอินเดียอีกแล้วอันนี้ก็จะทำให้คนของภูฏานค่ะเข้าถึงในเรื่องของการบริการของสุขภาพได้อย่างดีขึ้นมากมากขึ้นกว่าเดิมนะคะค่ะวันนี้ค่ะ
ค่ะ
TICA พัฒนาพัฒนาทั่วโลกค่ะก็ทำให้ท่านได้เห็นแล้วละค่ะว่าการทูตทางด้านสาธารณสุขค่ะแล้วก็สามารถที่จะทำให้การทูตด้านสาธารณสุขและคุณหมอเนี่ยค่ะ มีส่วนในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางการทางระหว่างประเทศไทยแล้วก็ประเทศราชจักรภูฏานอย่างไรกันบ้างนะคะโดยใช้เขาเรียกว่าโดยใช้การแพทย์ค่ะเป็นตัวขับเคลื่อนในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับภูฏานนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะเป็นการเชื่อมไทยสู่โลกค่ะเป็นการนำองค์ความรู้เกี่ยวกับการด้านของการผ่าตัดเนี่ยค่ะในการแบ่งปันองค์ความรู้ในเรื่องของการปลูกถ่ายไตที่ไตเนี่ยค่ะไปให้กับทางคุณหมอที่ภูฏานให้ได้มีการเรียนรู้ร่วมกันนะคะค่ะวันนี้ค่ะ TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะเราก็ได้สัญจรมาที่ภูฏานเนี่ยเราทำมาทั้งหมดอยู่หกตอนค่ะก็จะเป็นสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอให้ทุกท่านได้ทราบค่ะว่า TICA เราค่ะไม่ได้ทำงานเพียงแค่ในประเทศเพื่อนบ้านเท่านั้นนะคะเรายังทำงานออกมาสู่ประเทศในกลุ่มของทางด้านภูมิภาคเอเชียใต้ด้วยหรือว่ามาทำงานร่วมกับราชจักรภูฏานด้วยนะคะทั้งหมดทั้งมวลที่เราทำมาค่ะเราอยากจะให้ท่านเห็นภาพว่า TICA เราค่ะเราได้นำองค์ความรู้ของประเทศไทยเรามาแบ่งปันให้กับภูฏานอย่างไรบ้างนะคะและที่สำคัญในการในการแบ่งปันองค์ความรู้เนี่ยค่ะจะเป็นการมีส่วนในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับภูฏานอย่างแท้จริงเลยนะคะค่ะวันนี้ TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะเวลาของเราคงต้องหมดลงแล้วค่ะต้องขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะที่ติดตามรับชมรายการของเรามาตั้งแต่ TICA in Bhutan ตอนที่หนึ่งมาถึงตอนปัจจุบันคือตอนที่หกอะนะคะ แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมตอบคำถามด้วยนะคะว่าเรามีคำถามให้ตอบในทุกๆตอนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็รับชิงของรางวัลที่ทาง TICA เราแบกมาจากภูฏานเพื่อจะมอบให้กับทุกคนที่มาเป็นแฟนติดตามรับชมรายการของเรานะคะค่ะสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันที่ประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ